สวัสดีค่ะ ไปกินไปเที่ยวทริปนี้นะคะ เราจะพามาที่อำเภอสีคิ้ว นครราชสีมานะคะ วันนี้เราจะพาขึ้นไปที่เขายายเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปลุ้นดูข้างบนกันว่า เห็นเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกสวยมาก แต่ดูบรรยากาศแล้วไม่รู้ว่าจะเจอพระอาทิตย์หรือเปล่า เดี๋ยวตามขึ้นไปลุ้นกันข้างบนนะคะ ถ้าสังเกตเห็นกังหันลมข้างบนนะคะ วันนี้เราจะขึ้นไปตรงนู้นเลย ค่ะเดี๋ยวจะอธิบายเส้นทางขึ้นเขายายเที่ยงนะคะ ก็คือเราเดินทางออกมาจากกรุงเทพนะคะมุ่งหน้าไปทางอำเภอสีคิ้วนะคะ สังเกตหลังจากที่เลยลำตะคองขึ้นมาแล้วนะคะ จะมีเรือนจำคลองไผ่นะคะ
ของไผ่
แล้วก็อยู่อยู่อยู่ซ้ายมือใช่ไหมแล้วก็เราก็จะชิดขวานะคะ ชิดขวาแล้วก็มันจะมีทางเลี้ยวขึ้นเขายายเที่ยงค่ะ เดี๋ยวจะม
แปดร้อยีเมตร กลับรถ
ที่ป้ายป้ายป้ายให้สังเกตอยู่ใช่ปะใช่ปะอ้วน
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นี่เลยเลยเลยเรือนจำมาแล้ว แล้วก็สังเกต ขวามือ
กลับรถ
จะเป็นที่กลับรถที่แรกเลยนะคะ แล้วก็กลับรถ เพราะว่าส่วนมากที่เขามากันจะขับรถเลยใช่ไหม
เข้าป่า จี พี เอส พาเข้าป่า
<laughs> จี พี เอส จะพาเข้าป่า ที่จริงจากเรือนจำอยู่ซ้ายมือแล้วก็ชิดขวามาก็ประมาณแปดร้อยเมตรค่ะ แล้วก็กลับรถได้เลย หลังจากที่เรายูเทิร์นรถกลับมานะคะ ขับรถมาประมาณเกือบสองกิโล แล้วก็มันจะมีทางเลี้ยวเข้านะคะ ตรงด้านหน้านี้นะคะ สังเกต สังเกต
สะพานลอยก่อน
เลี้ยวซ้าย
สังเกตสะพานลอยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ บริลักษ์รีสอร์ทใช่ไหมคะ อ่า ชุมชนมิตรภาพคลองไผ่สามัคคีนะคะ
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
แล้วเราก็ขับเข้าไปเลยค่ะ พอถึงจุดนี้แล้วเนี่ย อ่า ให้กด จี พี เอส นะคะ ตั้งไปที่ปักหมุดไปที่
เขายายเที่ยงใต้
เขายายเที่ยงใต้นะคะ ถ้าเราปักหมุดไปที่เขายายเที่ยงเฉยๆเนี่ย อ่า จี พี เอส เขาจะจับแบบลวนค่ะ ก็คือส่วนมากคนเขาก็จะหลงทางกัน แล้วก็คือมันจะพาเข้าป่าเข้าทางที่แบบไม่ อ่า ทางขรุขระค่ะ ก็คือถ้ารถเก๋งหรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ย ก็คือไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ มันจะเป็นทางเหมือนชาวบ้านเขาใช้กันอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือเราต้องจับ จี พี เอส ไปที่เขายายเที่ยงใต้นะคะ
ดูที่พักดิเยอะไหมล่ะ <laughs> เลือกเลย
เราต้องจับ จี พี เอส เป็น step step ไปเนาะ
ใช่
อ่า
ถนนมิตรภาพเข้ามา ห้า กิโลเจอทางแยก ถ้าไปเที่ยวกังหันลมผายายเที่ยงให้ตรงไป
ถึงแล้วนะคะ เขายายเที่ยง
พอผ่านวัดเขายายเที่ยงใต้จะเจอเนินสูงชันนะครับ
อืมที่พักเยอะมาก
เนาะ
อืม
ถ้าใครไม่รู้ก็ ขวา
จุดสูงสุดของเขายายเที่ยง
โซนนี้จะมีที่พักที่กางเต็นท์วิวสวยๆหลายที่เลยนะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ